พาตะลุยทุ่งหญ้าสะวันนาที่ตั้งอยู่บนเกาะที่มีหาดทรายสีขาวทั่วทั้งเกาะกับการต้องนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือเป็นครั้งแรก ทางโหดจนรถพังแต่ความมันเต็มร้อย และนี่คือสถานที่ที่ได้ชื่อว่าทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งภาคใต้ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดพังงา เกาะพระทอง
Hey now, I want to find
ผมออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมุ่งหน้าสู่ดอยดึงดาว แต่ระหว่างทางเราก็เจอกับฝนที่ตกหนักตลอดทางทั้งๆที่เราอยู่ในช่วงของหน้าร้อน แต่นี่แหละครับภาคใต้ที่เขาว่าฝน8แดด4
Stay loud.
แต่เมื่อเราเดินทางมาถึงดอยดึงดาว ฝนก็ได้หยุดตก มีแสงแดดอ่อนๆทองๆมาให้เราได้เห็น มีสายรุ้งมาให้เราได้ชม บรรยากาศดีมากๆเลยครับ และนี่ก็คงเป็นการเริ่มต้นทริปที่บรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ เราเดินทางกันต่อไปยังอุทยานแห่งชาติศรีพังงาเพื่อเล่นน้ำตก แต่ก็อยู่ที่นี่ได้ไม่นานเนื่องจากน้ำเย็นมากๆ เพราะฝนตกตลอดทางเลย อากาศก็หนาวนะครับ ก่อนที่เราจะพักผ่อนกันประมาณหนึ่งแล้วก็เดินทางกันต่อไปยังจุดนัดพบถัดไป ก็นี่จะเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ต้องนำมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะครับขึ้นเรือเพื่อที่จะข้ามฟากไปยังเกาะพระทอง ก็เป็นอะไรที่ลุ้นระทึกตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยครับ
I don't believe in your systems. Come off the grid with me now.
เราเดินทางโดยการเหมาเรือทั้งลำนะครับ เพื่อนำมอเตอร์ไซค์ของพวกเราแล้วก็พวกเราเองนะครับขึ้นมายังเรือ แล้วก็เดินทางไปพร้อมกันนะครับ เพื่อจะข้ามฟากไปยังเกาะพระทอง โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเอง และจะบอกว่านะครับ ถ้าใครคิดว่าการนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือเนี่ยน่ากลัวแล้วนะครับ จะบอกว่าขาลงนะครับน่ากลัวและอันตรายกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างชันแล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็นทรายที่หนาต้องใช้ความระมัดระวังในการนำมอเตอร์ไซค์เนี่ยลงมามากๆเลยนะครับ แล้วเมื่อลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามประคองมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยให้มันขับออกนอกทรายไปให้ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครรู้สึกว่าซ่าเก๋ามั่นใจในตัวเองมากๆนะครับ ก็ให้ดูพี่คนนี้เป็นตัวอย่างครับ เรามุ่งหน้าสู่ที่พักของเรานะครับ โดยที่รู้แค่ชื่อ และไม่มีใครในกลุ่มเนี่ยรู้เลยว่าที่พักเราอยู่จุดไหนของเกาะ ได้แต่อาศัยถามพี่คนขับเรือว่าเราต้องไปทางไหน โดยที่ระหว่างทางนะครับ เราก็จะไม่เจอกับชาวบ้านเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งก็น่าแปลกใจมากๆนะครับ ก็ เมื่อเรามาถึงหน้าบริเวณหน้าที่พักนะครับ ก็จะเจอกับทรายที่หนามากนะครับ ต้องพยายามช่วยกันดันประคองรถไปเข้ายังที่พักให้ได้นะครับ แต่เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่พักบรรยากาศดีมากๆนะครับ อยู่ริมทะเล มีห้องพัก มีไฟฟ้า มีน้ำทุกอย่างครบเลยทีเดียวครับ
ไปนึงพี่
นะ
โอเคหนึ่งสอง
โอ้โห
โดนัทเหรอพี่ ผมว่าพอจะลิงก็ไม่ได้ใช่พี่ โดนัทจริงๆ
เหี้ย
โดนัทเลย
รับน้อง
ขนมโดนัทเลย
รับน้อง
ลอยโกโก้โดนัทเลยเนี่ย
โอ้โห ดู ดูโพ
เต็มตีเลย โอ้โหเอาเรื่อง
เฮ้ยแค่อะไร โอเคครับตอนนี้ ผมก็และพวกเราก็ได้เตรียมรถกันใหม่ไล่เบารถให้หมดนะของที่เราไม่จำเป็นนะครับพวกกระโปรงกระเป๋าปีผมที่ท้ายเราถอดออกหมดเลยเพราะว่าเราก็ยังมุ่งหน้าไปยังทุ่งหญ้าสะวันนานะครับเพื่อที่จะให้มันขับง่ายขึ้นเพราะว่าทรายมันหนามากเราก็เลยถอดรถออกทุกอย่างครับให้มันดูแบบเบามากที่สุดเราจะได้ขับกันง่ายขึ้นส่วนสภาพเป็นยังไงเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือง่ายขึ้นไหมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงไป ไปฮะไปฮะไปฮะ โอ้โห ซิ่งว่ะ
การเดินทางไปยังทุ่งหญ้าสะวันนานั้นนะครับ เราต้องเดินทางผ่านเส้นทางที่มีแต่ทรายทรายทรายแล้วก็ทรายนะครับ ซึ่งเป็นทรายที่ค่อนข้างหนาลึกแล้วก็ลื่นมากๆนะครับทำให้การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากและทุลักทุเลมากๆ บางครั้งนะครับก็จะมีเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้นะครับ เพราะว่ารถเรามันติดทรายลึกนะครับ ก็ต้องมาช่วยกันประคับประคองช่วยกันเข็นนะครับแรกๆก็จะมีความสนุกตื่นเต้นลุ้นระทึกตลอดทางนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมีความเหนื่อยล้าเข้ามานะครับเราก็จะมีความรู้สึกแบบเมื่อไหร่มันจะถึงสักทีนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นความคิดที่เกิดขึ้นเข้ามาในหัวเราตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งทางกันเลยทีเดียวครับ
ใส่เก็บอาการหน่อยนะพี่ย้ายป้ารู้
ป้าบอกว่าพวกเองอย่ากลับมาบ่นให้ป้าฟังนะ
ไอ้ป้าแบบ
ป้าบอก
นี้แข็งว่ะ
ป้าเตือนแกแล้วป้าเตือนแล้ว
ได้
เราควรเชื่อป้าทีหลังใครมาที่นี่ก็เชื่อคนแถวนี้ซะ
เราต้องเก็บอาการด้วย
คนแถวนี้เขาใช้สิบล้อนะพี่
ใช่เรามี2 ล้อ
มีหลายล้ออยู่นะ
คัน
พวกเราเดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจุดมุ่งหมายของพวกเรานะครับ หรือว่าเป้าหมายที่เรียกว่าทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ อยู่ตรงไหนหรือว่าจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ คือตรงไหนนะครับ พวกเราได้แต่ขับกันไปเรื่อยๆ ก่อนจะไปเจอกับหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เงียบๆนะครับ มีประชากรไม่เยอะนะครับ พวกเราก็ได้ขับเรื่อยๆ ชมบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะซื้อน้ำดื่มกันนิดหน่อยเติมพลังก่อนที่จะเดินทางกลับเพราะว่าใกล้ค่ำกันแล้วครับ เรารีบเดินทางกลับกันเพราะว่ากลัวว่าค่ำแล้วมันจะมืดมากๆ เพราะระยะทางจากที่นี่กลับไปยังที่พักเนี่ยค่อนข้างไกล แต่แล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดครับ
ของนอกกายซ่อมได้
เฮ้ย
มันอยู่ที่ใจครับ
โอ้โห เมื่อกี้ถูกนั่งร้องไห้อยู่
อ๋อตุ่มนี่มันยืดนี่ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้เรา
นี่คิดว่าสายพานหลุดนะฮะคิดว่าสายพานน่าจะหลุด
ไประวัง
ระวังไม้ดีระวังไม้ดี
ข้างหลังระวัง
โอเคระวังไม้ดีระวังไม้ดีได้อีกไหมได้อีกไหม
ได้อีกได้อีกเข้ามาเลยได้เกต
ระวังไม้ระวังไม้
เดี๋ยวเกตนิดนึง เดี๋ยวอย่ายกหน้ามา
ขี้เกียจครับครับ
หลังจากที่ได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางกลับกันยังที่พักต่อนะครับ ก็ระยะทางยังเหลืออีกประมาณครึ่งทางนะครับ แล้วก็ทางเนี่ยมืดมากๆนะครับ เรามองอะไรกันไม่เห็นเลยนะครับ ก็ได้แต่คลำทางไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะครับ แต่ก็ต้องไปให้ถึงให้ได้ครับ และเมื่อกลับมายังที่พักแล้วนะครับ ป้าไก่นะครับเจ้าของที่พักก็ได้ทำอาหารเตรียมรอพวกเราแล้วนะครับ เรามาถึงก็รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยลืมความเหนื่อยล้ากันไปเลยทีเดียวเชียว
ไม่ขับไปคนเดียว แต่แกแวะที่บ้านเอาไฟฉายแล้วแกก็เลยมายืนคุยกับผมอยู่
แค่ไปสองคนนี่กูหลอนเลยนะ ทำไมผมเป็นคนเดียว
ทีนี้เดี๋ยวไม้ใส่
ทีละข้างอ่ะ
ทีละข้างก็ได้
ถ้าเศษมันออกมาขนาดนี้เนี่ย
โอ้ สายพานนะยังอยู่
คัดไป
สายพานนะอยู่
เมื่อวานเราจิ้มนี่ไงเราไม่ได้จิ้มโดนสายพาน
สายพานอยู่
คัดออกมาขับได้เนี่ย ก็สำหรับทริปเกาะพระทองนะครับทริปนี้ก็เสร็จไปแล้วจบไปแล้ว2 วัน 1 คืนกับเส้นทางที่แบบ สบายอะ สบาย ทุกคนที่ขับกันแบบสบายสบายทุกคนแบบขับอยู่เมื่อยก็ลงไปนอนเล่นกัน
จริงนอนง่วงก็นอน
แต่เป็นทริปที่ก็แปลกใหม่ดีเนาะ
ใช่
แปลกใหม่ดีสนุกมาก
โคตรมัน
ต้องถามคนอื่นว่าสนุกไหมสนุกไหม
ได้นั่งรถอีแตนด้วย
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เรามีทีเด็ดนะทริปนี้คอนเทนต์เยอะมากเลยมีขับอยู่ดีรถพังฮะพอสร้างรถพังไป1 คันครับผม
รถพังครับฟอซ่า
อาการเป็นไงครับ
เรียบร้อยครับคลัตช์แตกครับละลายเลย
นั่นแหละฮะทางสบายครับผมอย่างที่คนอื่นเขาบอกกัน
ออกแบบชิวเลยครับ
แต่ว่าที่นี่เราพักกันที่นี่เรากางเต็นท์นอนที่นี่บรรยากาศดีเนาะว่าป้าใหญ่นะครับเจ้าของที่นี่นะที่นี่มันชื่อว่าอารมณ์ดีโฮมสเตย์นะครับน่ารักมากถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้เลยริมติดหาดมีห้องน้ำมีอาหารอร่อยมากพวกเรากินกันแบบโหแล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเลยใครอยากรู้เดี๋ยวเราสรุปไปให้ค่าใช้จ่ายยังไงแล้วก็ใครชอบทริปอะไรแบบนี้ก็ฝาก support พวกเราด้วยนะครับทริปหน้าจะไปที่ไหนก็รอลุ้นกันแล้วก็จะหลอกใครได้ไปอีกใครจะอะไรวะจะหลอกใครไปได้อีกเดี๋ยวรอดูกันรอลุ้นกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้
แต่เมื่อกี้พูดชื่อป้าแกผิดนะแกชื่อป้าไก่
แล้วผมพูดอะไร
ป้าใหญ่ป้าใหญ่โอเค
แกชื่อป้าไก่นะครับผม
ไป
ไปชื่อป้าไก่ไปสวัสดีป้าไก่แล้วก็ลากันโอเค
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ